อย่าเพิ่งลุกได้ไหม ผมขอนอนกอดคุณแบบนี้ก่อนสิ ผมเป็นคนเรื่องราวโรแมนติกมาเจอเรื่องหนึ่งนะ เขาบอกว่า เวลาตื่นเนี่ย อย่าเพิ่งลุก ให้นอนกอดกันแบบนี้ก่อน รู้หรือเปล่า ผมเนี่ย หลับไปนานมากเลยนะ
ฉันคิดว่าคุณจะตายแล้วซะอีก
ใช่ ผมตายไปแล้วล่ะ The Heart of Better World ไอเทมที่พ่อคุณซ่อนไว้ในเกมตั้งแต่เริ่มต้น
The Heart of Better World ก็คือใครได้ไอเทมนี้ไปเนี่ยทุกคนสามารถที่จะ ทำทุกคำสั่งในเกมได้ Rare Item The Heart of Better World ก็ยังไม่มีใครได้ไป
แต่เพราะคุณ ผมถึงกลับมา
หยุดนะ คุณ เป็นยังไงบ้าง พี่ทัว เดี๋ยวฉันจะทำแผลให้คุณ ถ้าคุณไม่ทำแผลเนี่ยแผลมันจะติดเชื้อได้นะ ไอ้คิง
แล้วคุณก็กดใช้ไอเทมนี้ ตอนที่คุณอยากจะให้ผมรอด ไอเทมนี้เลยช่วยชีวิตผมไว้ แต่พอผมตื่นขึ้นมาเนี่ย ผมก็รีบมาหาคุณเลยนะ ผมบอกลาโลกใบนั้น เพื่อมาอยู่กับคุณที่โลกใบนี้
จริงนะ คุณพูดจริงๆนะ
จริงสิ แต่ก็ไม่ได้ตัดขาดจากโลกใบนั้นซะทีเดียวนะ ผมจะมาอยู่ที่โลกใบนี้ ในฐานะผู้บริหารบริษัทเกม จะได้ไม่มีใครว่าผมได้ว่าผมไม่รับผิดชอบต่อเกม ผมจะมีงานทำแล้วก็จะมีเงิน คุณเองครับ
เราได้กลับมาเจอกัน นี่เป็นสิ่งแรกที่คุณอยากทำเหรอ ให้ตายเถอะคุณเนี่ยไม่โรแมนติก
นี่ต่างหาก คือสิ่งแรกที่ผมอยากจะทำ ผมอธิบายต่อได้หรือยัง
เรามีเวลาคุยกันอีกเยอะน่ะ
งั้น เราจะทำอะไรกันต่อดีหรอ
นั่นน่ะสิ
งั้น ผมขอจูบคุณต่อได้ไหม
แค่จูบเหรอ
คุณหมายถึง อูฮูเหรอ แต่ผมยังไม่เคยเลยนะคุณ
ทุกคนก็ต้องมีครั้งแรกนั่นแหละ